จากที่ได้นำเสนอเรื่องราวประวัติความเป็นมาของอำเภอแล้วกะจังหวัดต่างๆในขงเขตภาคอีสานไปครบเมิดแล้ว เบิ่งอีสานในช่วงนี้ก็สิเป็นเรื่องราวของชุมชนหมู่บ้านเก่าแก่ในท้องถิ่น ที่เพิ่นมีการพัฒนาความเป็นอยู่จากหมู่บ้านธรรมดา มาเป็นชุมชนตลาดหรือพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ เอามานำเสนอสู่พี่สู่น้อง ในช่วงระยะเวลาสิบถึงยี่สิบปีมานี้ บ้านเมืองเฮาได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด หลายหมู่บ้านหลายชุมชนที่พี่น้องกะสิฮู้จักกันดีอยู่ดอกครับ เพิ่นได้มีความเจริญขึ้นตามลำดับ บางหม่องบางบ่อนกะแทบบ่น่าเชื่อครับ ว่า อยู่ๆกะกลายมาเป็นเมืองเล็กๆ ขึ้นมา กลายเป็นชุมชนค้าชุมชนขายแข่งกับโตอำเภอ หรือว่าชุมชนหลัก คลิปนี้ก็เลยสิขอหยิบยกเอาบริบทชุมชนของ พี่น้องบ้านหนองโดนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องท่านผู้ชมให้ได้สดับรับรู้นำกันครับ ช่วงบ่กี่ปีมานี้บ้านหนองโดนเริ่มมีการขยับขยายโตทางเศรษฐกิจในชุมชน ได้มีห้างร้านมาเปิดให้บริการ พี่น้องในชุมชนก็เริ่มหันมา ประกอบอาชีพค้าขายกันมากหลายขึ้น เหตุให้สภาพชุมชนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง แปรสภาพจากชุมชนหมู่บ้านธรรมดา มาเป็น ชุมชนตลาดไกลๆแล้วล่ะครับพี่น้อง แม้ว่า สิยังบ่ทันขยายใหญ่ให้เห็นเป็น รูปลักษณ์ที่เด่นชัด แต่นั่นก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีของภาคเศรษฐกิจในชุมชน บ้านหนองโดนมีสถานะเป็นตำบลตำบลหนึ่งในเขตพื้นที่ของอำเภอลำปลายมาศ แยกออกมาจากตำบลบ้านยางเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ได้จัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านในเขตปกครองอยู่นำกัน แปด หมู่บ้าน เพิ่นว่าในอดีตบ้านหนองโดนนะครับได้มีผู้คนอพยพเข้ามาอยู่อาศัยพุ่นล่ะครับจากทางจังหวัดนครราชสีมาร้อยเอ็ดสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษ ด้วยเพิ่นมาพบมาพ้อมาเห็นว่าบริเวณพื้นที่ของบ้านหนองโดนนี่เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดินดีมีแหล่งน้ำเหมาะแก่การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็ได้พากันหลั่งไหลอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานสร้างที่อยู่อาศัยทำกิน จนกลายเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนใหญ่จนถึงปัจจุบัน ที่ไปที่มาของชื่อหมู่บ้านนะครับคำว่าหนองโดนเพิ่นก็ได้มาจากสภาพพื้นที่ของชุมชน ที่มีต้นกระโดนครับเกิดอยู่ตามรอบๆบริเวณหนองน้ำเลยได้นำเอาสภาพแวดล้อมของพื้นที่นี่แหละครับมาตั้งเป็นชื่อบ้านน้ำเมืองก็จังปรากฏชื่อบ้านหนองโดนแล้วก็เป็นชื่อของตำบลหนองโดนมาจนกระทั่งปัจจุบันตำบลหนองโดนห่างจากที่ว่าการอำเภอลำปลายมาศอยู่ สิบห้า กิโลเมตร มีหมู่บ้านอยู่ในเขตปกครองนำกัน แปด หมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่งบ้านหนองโดน หมู่ที่สองบ้านหนองโดนน้อย หมู่ที่สามบ้านโนนเจริญ หมู่ที่สี่บ้านหนองไผ่ หมู่ที่ห้าบ้านหนองโดนฝายน้ำ หมู่ที่หกบ้านหนองขวาง หมู่ที่เจ็ดบ้านบ่อใหญ่ หมู่ที่แปดบ้านละหานทราย มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับเขตตำบลโคกกลาง อำเภอลำปลายมาศคือกัน ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับเขตตำบลช่อผกา อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ฝั่งด้านทิศตะวันออกจดกับเขตตำบลบ้านยาง อำเภอลำปลายมาศ ฝั่งด้านทิศตะวันตกจดกับพื้นที่ของเขตตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์กับได้นำบริบทชุมชนของพี่น้องชาวหนองโดน มาเว้ามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังแล้วก็สิได้อำลาพาจากหลักครับไว้พบพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ